แดดแรงแค่ไหนก็ไหวส่อง9ดาราสาวคลายร้อน นุ่งแซบลงทะเล บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นไม่มีใครยอมใคร แม้อากาศเมืองไทยจะร้อนแค่ไหน แต่เธอนั้นก็ขอฮอตกว่า ซึ่งงานนี้จะมีใครกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 9 โมมนชนก นางเอกสาวหน้านิ่งที่ยิ้มละลายใจคนนี้ ก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองนั่งร้อนๆอบอ้าวอยู่ที่บ้าน เพราะเธอก็พร้อมสาดความฮอตสู้แสงแดดเดินชิวๆริมทะเลทำเอาให้หน้าร้อนปีนี้แพ้ดีกรีความฮอตของเธอกันไปเลย อันดับ 8 ก้อยอรัชพร แม้จะ hurt จากรักครั้งเก่าแค่ไหน แต่เธอก็ชิลสุดๆ สลัดความวุ่นวายในโซเชียลไปท่องเที่ยวทะเล พักผ่อนหย่อนใจ รับลมเย็นๆ ด้วยบิกินี่ตัวสวย เรียกได้ว่าฮอตกว่าทะเลเป็นไหนๆ เห็นแล้วก็ต้องร้องว้าวเลยล่ะค่ะ อันดับ 7 พระพายละมิดา นางเอกสาวตัวเล็กน่ารักที่ก็ขอถ่ายภาพชิลๆอยู่บนห้องพัก เห็นวิวทะเลด้านนอกสวยๆ ตากแอร์เย็นๆ ไม่ต้องลงไปท้าแดดข้างนอก เพราะความฮอตของเธอก็ทำเอาโลกโซเชียลร้อนเป็นไฟได้เหมือนกัน ด้วยชุดบิกินี่ตัวนั้นนั่นเอง อันดับ 6 แพตตี้อังสุมาริน โตเป็นสาวจนแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อย ช่วงนี้ก็เลยเซ็กซี่ได้บ่อยๆ พอพักหลังก็เห็นว่าเธอนั้นลงภาพไปเที่ยวทะเลให้ชมกันเป็นว่าเล่น อย่างล่าสุดก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับตาโต เพราะเธอก็เซอร์ไพรส์นุ่งบิกินี่สีครีมมาทำให้หัวใจละลาย บอกเลยว่ายอดไลค์มารัวๆเลยล่ะค่ะ อันดับ 5 นิชาณัฐนิชา นางเอกสาวที่ก็ไปพักผ่อนคลายร้อนที่ทะเลอยู่บ่อยๆ แถมไปแต่ละครั้งเธอก็ไม่เคยให้แฟนๆต้องรอเก้อ เพราะเธอก็เตรียมชุดว่ายน้ำเก๋ๆแซ่บๆมาอวดตลอด พอรูปแต่ละเซตของเธอทำเอาอากาศหนาวกันไปเลยทีเดียว อันดับ 4 มุกดานรินทร์รัก นางเอกสาวตัวเล็กไซส์มินิอีกหนึ่งคนที่ก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวทะเลบ่อยๆนัก แต่ล่าสุดเธอก็ขอพักงานไปหย่อนใจลงที่ริมชายหาด แถมยังแซ่บเผ็ดร้อนกว่าอากาศเมืองไทย ที่เห็นว่าเธอนั้นไม่ได้ไปเที่ยวทะเลบ่อยๆแบบนี้ ก็เพราะกลัวทะเลจะเดือดนี่เอง อันดับ 3 เกสการเก้านางเอกสาวที่รักทะเลเป็นชีวิตจิตใจ ทุกวันนี้จะเรียกเธอว่าเป็นนางเงือกเลยก็ยังได้ เพราะเธอมักจะสวมบิกินี่ไปลงน้ำดำดิ่งดูปะการังอยู่บ่อยๆ แล้วลวดลายก็ยังสวยงามสุดๆ เห็นแล้วก็เย็นฉ่ำไปด้วยจริงๆ อันดับ 2 มิ้นท์ชาลิดา เป็นอีกหนึ่งสาวที่ไม่กลัวความร้อนของแสงแดด เพราะเธอนั้นก็ฮอตประหลอดแตกที่สุดในหน้าร้อนนี้แล้วล่ะค่ะ ด้วยการไปเดินเล่นๆรับลมริมทะเล และนั่งโพสท่าทาคลื่นสาดที่เย็นฉ่ำ อากาศจะร้อนแค่ไหนก็แพ้เธอไปเลยทีเดียว อันดับ 1 ญาญ่าอุรัสยา นางเอกสาวสุดฮอตที่ไม่ใช่แค่ฮอตด้วยผลงานต่างๆในวงการบันเทิง แต่ความฮอตของเธอก็มาจากความแซ่บซ่าเวลาไปเดินเล่นที่ทะเล จะหน้าร้อนหน้าหนาวหรือหน้าไหนๆเธอก็ส่งความเผ็ดจี๊ดเข้าสู้ เห็นยิ้มน่ารักแบบนี้แต่อยู่ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วก็ทำเอาใจสั่นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ